You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Cash Gaming กับผมแนนเจเนเกมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Cookie Run Thailand ซีซั่นที่ 4 นั่นเองแหม เพิ่งอัพซีซั่นมาใหม่เมื่อวานนั่นเองนะครับเป็นซีซั่นที่สนุกมากๆเลยนะครับซีซั่นที่ 4 นี้นะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวคุกกี้มวยไทยกับเพจกระสอบทรายปาจิงโกะถุยกระสอบทรายอะไรวะลืมชื่อ <laughs> กระสอบทราย ปาปิก้านะ <laughs> ปาปิก้านะนั่นเองนะครับว่ามีอะไรดีบ้างนะครับผมมาครับคุกกี้มวยไทยนี้ผมได้มาจากการไปลงทะเบียนก่อนวันที่ 14 นะครับซึ่งทางเพจ CookieRun เนี่ยเขาได้เอาลิงก์มาให้นะครับก็ไปกดลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยก็ได้มาส่วนใครที่ลงทะเบียนไม่ทันอย่าเพิ่งน้อยใจครับยังมีอีกทางหนึ่งที่เราจะได้นะครับก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนี่เชิญเพื่อนครบ 40 คนปุ๊บได้แน่นอนครับคุกกี้มวยไทยนั่นเอง ID ผีอย่ามาขอผมนะผมไม่มีผมกดเชิญจากคนที่ add ผมมานะครับแล้วใครที่โดนผมเชิญไปเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับถ้ารำคาญนะครับผมส่วนใครที่มีคุกกี้เจ้าตัวนี้แล้วก็จะได้เงิน 108,000 คอนนั่นเองนะฮะเรามาดูกันที่ความสามารถของมันเลยนะครับความสามารถของคุกกี้มวยไทยนะครับก็คือสามารถพุ่งชนและทำลายสิ่งกีดขวางได้นะครับผมโดยที่เราไม่เสียพลังนะฮะก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบที่1ก็คือลุ้นว่ามันจะต่อยสิ่งกีดขวางหรือไม่ต่อยนะครับก็เหมือนกับตัวนักกล้ามที่มีเปอร์เซ็นต์สักประมาณ 50% ในการทำลายสิ่งกีดขวางอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตัวมวยไทยเนี่ยมันไม่บอกนะครับว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลุ้นเอานะว่ามันจะตีหรือไม่ตีนะครับผมส่วนแบบที่2ก็คือมันจะมีหลอดเกจบนหัวนะครับสีเขียวเมื่อมันชาร์จเต็มเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นขั้นโมโหนะครับมันก็จะสามารถเตะต่อยโมงเสาศอกกระโดดตีลังกาฟาดหางจระเข้ได้หมดนะครับสิ่งกีดขวางก็จะพังทลายหมดนะครับผมถ้ามันอยู่ในระยะเวลาที่มันโมโหอยู่นะครับถ้าไม่โมโหแล้วก็จะลุ้นเอานะว่ามันจะทำลายหรือไม่ทำลายนั่นเองแล้วอีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อมันล้มลงก็คือพลังหมดแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถฟื้นคืนชีพได้อีกหนึ่งหนนะครับเนี่ยฮะตามที่บอกนะฮะแม้พลังจะหมดลงแล้วล้มลงแต่ด้วยความอดทนมุ่งมั่นนะครับทำให้เขาลุกขึ้นได้อีกหนหนึ่งนะครับการลุกขึ้นนี่ก็จะไม่มีบอกนะว่าพลังเท่าไหร่นะครับก็เดาๆน่าจะประมาณ100หรือ 80ละมั้งอันนี้ผมเดามั่วๆนะฮะแล้วก็เมื่อทำลายสิ่งกีดขวางเนี่ยเราจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมต่อมามาดูกันที่เพชรคู่ใจของมันนั่นเองก็คือกระสอบทรายปาปริก้านะครับไอ้เจ้าเพชรตัวเนี้ยเราต้องเปิดไข่เอาเองนะฮะก็คือกดฟักไข่เอาเองนะครับผมความสามารถของมันก็คือผลิตไอเทมเหรียญขยายร่างตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็คือเนี่ย15 วิออกมาทีนึงนะครับก็จะเป็นเหรียญกลมๆอันใหญ่ๆแล้วก็จะมีร่างใหญ่เป็นรูปร่างใหญ่สีดำๆนะเดี๋ยวไปดูกันในเกมเนาะเหรียญนึงเนี่ยได้ประมาณ น่าจะ100นะน่าจะได้เงินแค่100นะครับถ้าสังเกตดูดีๆน่าจะได้100นะฮะถ้าเดาไม่ผิดนะเอานะครับเรามาดูกันที่ set combo นะครับ set combo ก็คือพลังลดช้าลง 15% นะครับผมตามนี้นะฮะส่วนถ้าใครดูคลิปผมเนี่ยแล้วงงๆว่าทำไมไม่มีเสียงเกมไม่มีเสียงต่อยหรือทำไมผมไปเอา sound คลิปอื่นมาก็ต้องขออภัยกันด้วยนะเพราะว่าเปิดเสียงเกมเนี่ยแล้วมันกระตุกนะครับถ้าเล่นใน BlueStacks ก็คือให้ไปลดเสียงในเกมเอานะครับลดแบบนี้นะ ตั้งค่า ตั้งค่าเสียงแล้วกดลดปิดอย่างเงี้ยปิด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 แบบเอาเสียงปิดลงมาเลยนะฮะเนี่ยนะอย่างนี้นะครับถึงจะหายกระตุกนะฮะผมก็ต้องเล่นอย่างนี้แล้วไปหา sound อื่นๆมาใส่เอาเองนะฮะก็ลำบากนิดนึงต่อมานะครับเรามาดูกันที่สมบัติของคุกกี้มวยไทยนะครับก็คืออะไรอ่ะผมที่เกล่าสูง <laughs> ใครมันอ่านอย่างนี้วะเนี่ยผมที่ก้าวสูงนั่นเองนะแหมของคุกกี้มวยไทยนะครับความสามารถของมันก็คือ ลุกขึ้นมาใหม่ด้วยพลัง 40 ถึง 90 ตามการอัปเกรดก็คือฟื้นคืนชีพแล้วก็เพิ่มคะแนน 500 ถึง 1,000 เมื่อทำลายสิ่งกีดขวางนะครับก็คืออัปเกรดเต็มไป 9 เนี่ยก็จะเป็น 1,000 นะครับก็ตามนี้อันนี้ก็จะเป็น 90 นะครับแล้วก็สมบัติชิ้นต่อมานะครับก็คือเมล็ดทองของกระสอบทรายปาปริก้านะครับความสามารถของมันก็คือความน่าจะเป็นจะผลิตกลุ่มเหรียญ 3-4% น่าจะเป็นแบบเหรียญที่มันออกมาจากพื้นนะเป็นแบบดอกไม้นะฮะตามการอัปเกรดโอเคโบนัสเหรียญ 5-7% ตามการอัปเกรดโอเคก็เข้าใจกันนะครับมาครับเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะโอ้โหกว่าจะมานะครับกด boost ไปปุ๊บต้องเอาเมาส์คลิกนะครับการกดก็คือ BlueStacks เนี่ยสามารถกดได้แค่2ปุ่มเท่านั้นก็คือการกระโดดและการหมอบหรือหลบนะครับผมก็คือกดลูกศรบนนะครับแล้วก็ลูกศรล่างนะครับส่วนการ Enter เพื่อจะกดbooster เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับไม่มีแล้วนะส่วน ESC เมื่อก่อนก็จะเป็นการหยุดพักหรือการออกจากเกมก็ไม่ได้แล้วนะก็คือกดแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะฮะนี่ตามนี้นะครับผมนี่ความสามารถปุ๊บนี่ก็จะมีไฟอยู่ด้านหลังนะครับสามารถต่อยอะไรได้เลยนะครับส่วนถ้าไม่มีก็ต้องลุ้นนะฮะนี่โอเคทำลายสิ่งขวางอันนี้คือเราต้องลุ้นนะครับโอเคชึบโอ้ลืมใส่สมบัติมันมาเฮ้ยเซ็งเลยลืมกำโทษทีโอเคนะฮะชึบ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 โอเคชึบกระโดดไปชึบนี่เราก็จะได้เหรียญนะฮะแล้วก็โตโต้ต่อยมันเข้าไปชึบ ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะฮะ ส่วนกล่องมีปีกนะครับก็จะอยู่ในด่านที่ 4 4 9 แล้วก็ 11 นะครับใน episode ที่ 1 นะครับอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะฮะ ใน episode ที่ 1 ก็จะมี 4 9 11 นะครับกล่องมีปีกก็จะอยู่ในด่านนี้นะครับส่วน episode ที่ 2 ก็จะมี 4 7 10 episode ที่ 3 ก็จะอยู่ที่ 4 6 แล้วก็ 8 นะครับโอเคนะฮะ ส่วนโจรสลัดอันนี้ไม่แน่ใจนะครับชึบกระโดดต่อยมันต่อยมันเข้าไปเข่า ทั้งเข่าทั้งเตะมีหมดกระโดดแล้วถ้ากระโดดเนี่ยจะเป็นเข่านะฮะส่วนถ้าอยู่กับพื้นเนี่ยก็จะเป็นต่อยนะครับผมชึบต่อยต่อยต่อยมันโอ้โหแม่ถ้ามีเสียงเกมนี่แม่ได้อรรถรสแน่นอนนะฮะอันนี้เสียดายนะครับเปิดเสียงไม่ได้นะครับเปิดปุ๊บนี่กระตุกแน่นอนครับเกมเล่นไม่เป็นสุขอันแน่นอนนะครับขนาดกดอัดก็กระตุกจะแย่อยู่แล้วนะฮะในเมื่อเกมมันกระตุกลงไปอีกก็คือค้างแม่งไม่ต้องรีวิวเลยนะ <laughs> อดเล่นทันทีนะครับผมชึบ ชึบชึบกระสอบทรายชึบโอ้ทำไมโบนัสมันขึ้นไปอยู่ตั้งบนจังวะนี่นะฮะเมื่อขึ้นโบนัสแล้วมันก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับก็จะไม่มีเยลลี่หมีมีปีกนะครับที่บินไปบินมานะฮะก็จะเป็นแบบธรรมดาส่วนอันต่อไปก็จะเป็นอุกกาบาตนะครับอยู่บนอุกกาบาตมีไฟนะครับก็จะเป็นแบบธรรมดาไม่มีลูกบอลดาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะผมจำอะไรไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ ชึบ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 ไม่รู้ว่าเล่นไปแล้วมันจะเด้งหลุดหรือเปล่านะฮะเด้งออกมาทีนึงแล้วแหม cast ไปแล้วเด้งหลุดออกมาซะงั้นเซ็งเลยนะฮะ ก็จะเป็นปัญหาของทางเซิร์ฟเขานั่นเองนะครับไม่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ BlueStacks นี่แหละฮะไม่ให้ BlueStacks เล่นอะไรหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคชึบชึบชึบโมโหแล้ว เมื่อโมโหทีไรแม่งไม่มีสิ่งกีดขวางให้ต่อยทันทีเลยวะเฮ้ยชึบมันเร็วๆโอ้โหหมดซะละแม่ไม่มีให้ต่อยชึบชึบกระโดดชึบนี่ เมื่อเราผ่านด่านแต่ละด่านเราก็จะมีชื่อด่านบอกนะครับแล้วก็มีเลขกำกับด่านบอกนะครับอยู่ด้านบนหัวนะครับว่าด่านนี้ชื่ออะไรด่านนี้ด่านที่เท่าไหร่นะครับก็โอเคถือว่าดีครับ เราจะได้จำได้นะว่าด่านนี้มันชื่อด่านอะไรนะครับปุ๊บนี่เขามันเตะ เตะต่อยอ้าวไม่ต่อยซะละ ฮึบกระโดดซุบซุบ ซุบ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 เดี๋ยวชนเดี๋ยวลองชนสักหน่อยดีกว่านี่โอเคนี่ขึ้นอุกกาบาตละอวกาศชึบ นะสังเกตดูนะครับมันจะไม่มีลูกบอลที่มันรวม เกตดาวนะครับมันจะไม่มีนะครับมันจะอยู่ใน episode 2กับ episode 3 episode 3เนี่ยมีโคตรเยอะเลยนะฮะไม่ต้องคืนโบนัสแม่งก็มีแล้ว แม่งมีอย่างเยอะฮะซึบก็ว่าแล้วทำไมทำคะแนนกันเยอะจังวะโอ้บนดาวแม่งโคตรเยอะเลยฮะชึบเดี๋ยวชนสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวมันจะยืดยาวไป ชึบอันนี้ก็จะอยู่ในด่านที่11นะครับเอ้ยไม่ใช่11นี่ด่าน9แม่จำผิด ชึบชึบชึบ เฮ้ยชึบชนอ้าวกำชนชน <laughs> พอจะชนตัวแม่งเสือกล่องหนโอ้โหพอจะชนอีกเสือกตัวใหญ่อีกแม่จริงๆเลยเชียว ชนหน่อยทำเยลลี่ ชนมาเข้าไปชนชนชนจุ๊บจุ๊บให้ชนนะไม่ใช่ตกอ้าวกำ ชีสเค้กจะมาช่วยทำไมเนี่ยโอ้เอาตัวใหญ่อีกเอาโมโหเอาเข้าไป เอาไปดิต่อยต่อยต่อย ชนมันเรียบร้อยชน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  โอเคชึบ เลือดมันหมดช้ามากนะตัวนี้แม่คอมโบดีจริงๆอ้าวต่อยด้วยเมื่อกี้ชึบชึบ ชึบโอเคชึบชึบ ชึบชึบ นะฮะ episode 1ก็จะเป็น episode ที่ง่ายนะฮะแป๊บๆมาด่านที่11ละแป๊บเดียวอีกเลือดยังเยอะอยู่เลยนะฮะถ้าไม่ได้วิ่งชนนะครับก็ วิ่งได้นานนะครับทำคะแนนได้ประมาณน่าจะ100นะ น่าแต้มน่าจะอยู่ที่100คะแนนนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับ ซึบซึบด่านนี้ชึบชึบชึบ ชึบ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 โอเคชึบกระโดดชนนี่แน่ชนชนชนก่อนชนก่อนเอ้ยโมโหซะละซึบซึบเตะเตะเอาเข่าซึบเข่าลอยเข่าลอยซึบ มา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 ซึบซึบซึบ เฮ้ย อ้าวแม่งมีสไลด์ทีมอย่างนั้นด้วยวะเอ้ยเจ๋งดีชนไปแล้วทึบแล้วก็ตายแล้วก็ฟื้นนะฮะรอดูครับชึบ ชึบชึบ สวดมนต์นะครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมานี่เลือดก็จะ น่าอยู่ประมาณ80 90 หรือ100เนี่ยฮะก็เดาๆกันไปนะฮะชึบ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 กระโดดซุบซุบโอ้ยกล่องโอ้กล่องน้ำตาลไม่มีกล่องลุงกับกล่องทองเลยอะไรวะโอ้เสียดายเซ็งจริง เฮ้ย อ๋อฟื้นอีกครั้งอ๋อลืมไป <laughs> ใส่โดนัทอายุวัฒนะมา <laughs> ความสามารถที่แท้จริงมันยังไม่โผล่นะฮะอันนี้ก็คือครั้งที่2ละ4ครั้งต้อง4ครั้งชึบครั้งที่2มาละ แม่ก็ตกใจเฮ้ยทำไมมันฟื้นคืนวะอ๋อใส่โดนัทมาแม่ชึบอ่ะครั้งที่3โอเค ชึบชึบชึบอ่ะเรียบร้อยครั้งที่4โอเค ต่อไปก็จะเป็นของมันแล้วนะฮะ เอ้ยของมันน่าจะใช้ไปแล้วนะเพราะว่าหลอดเลือดแถบครั้งแรกที่มันตายเนี่ยมันยาว นะครับเนี่ยต่อไปก็เป็นของโดนัทละครั้งที่4น่าจะใช่เลยนี่อ่ะนี่ฮะอันนี้จะเป็นโดนัท ไอที่หมดเลือดครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่แท้จริงของมันเพราะว่าหลอดเลือดมันยาวนะครับหรือสังเกตแน่จริงๆเลยเชียว ชึบชึบชึบตายได้แล้วชึบ ไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมชนแม่งเลย <laughs> ตายคาที่โอ้โหตาเป็น X ด้วยโอเคซึบซึบ21คะแนนโอเค21ล้านโอเคเปิดปุ๊บได้อะไรบ้าง มีเงินสมบัติระดับ 4นะครับเอานะครับวันนี้ก็มารีวิว Cookie Run มวยไทยเพียงเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดข้อมูลผิดพลาดหรือพูดผิดไปพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับ Channel ANGEL DEATHGAME นะครับไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe แล้วอย่าลืมเปิดอ่านรายละเอียดด้านล่างนะครับกดแสดงเพิ่มเติมนะครับผมจะใส่พวกรายละเอียดว่าไอ้นี้มันคืออะไร ID ผมอะไรผมจะใส่ไว้ใต้ล่างคลิปนะก็กดเปิดอ่านกันนิดนึงนะครับขอร้องนะครับผมส่วนใครที่อยากเล่น Cookie Run ใน BlueStacks ก็ดูคอมเมนต์ผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเมนไว้ให้นะครับคลิปนี้อะไรยังไงโอเคก็ไปศึกษาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอเคสิ่งสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากผลงานทุกผลงานของผมนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าคุณดูคลิปจบแล้ว แล้วคุณชอบหรือว่าคุณให้ผ่านก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ลง Facebook หรือลงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับ จะพูดว่าไอ้นี่แม่งแคทคนส้นตรงส้นติงตรงตรงส้นติงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ แล้วก็กดแชร์ไปเลยนะ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป และอีกอย่างหนึ่งกดติดตามหรือกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้แคสเกมต่อไปชิชะยะเฮ้ย